สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการป้องกัน Cross site scripting ด้วย CSP นะครับ หรือว่ามันย่อมาจากคำว่า Content Security Policy นะครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่มีมานานแล้วนะครับ แต่ไม่ค่อยมีคนใช้กันนะครับ อาจจะมีคนใช้แหละ แต่ผมไม่ค่อยเห็นนะครับ แล้วก็ไม่เป็นที่แพร่หลายแล้วกัน มันมันใช้ป้องกัน cross site scripting ได้ดีเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าทำยังไงนะครับ ผมมีโค้ดตัวอย่างให้ดูด้วยนะครับในในวิดีโอนี้นะครับ ใครที่เข้ามาดูเป็นครั้งแรกก็ฝากกด like subscribe แชร์หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ ก่อนอื่นเราต้องมาพูดว่า cross site scripting เนี่ยมันคืออะไรนะครับ cross site scripting เนี่ยมันคือการ inject script นะครับ เข้าไปใน user generated contents นะครับ เช่นแบบพวกบล็อก พวกโพสต์สิ่งของไปขายโพสต์อะไรก็ตามนะครับ พอโพสต์ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยสคริปต์ตัวนั้นๆนะครับ มันจะไปเซฟอยู่ใน database นะครับของเรา มันไม่ได้ถูก execute อยู่บนเซิร์ฟเวอร์ของเรานะ มันไปเก็บใน database เลยนะครับ พอมันเก็บเสร็จปุ๊บเนี่ยสคริปต์ตัวนั้นเนี่ย เวลามีคนโหลด content ที่เรา content ที่ที่ generate ข้างบนเนี่ย ถูกโหลดไปอยู่อยู่บนเครื่องของคนอื่นนะครับ มันก็จะเอาสคริปต์ตัวนี้ไปด้วยนะครับ แล้วก็สคริปต์ตัวนั้นน่ะไปรันบนเครื่องนั้นนะครับ นั่นคือการทำ cross site scripting นะครับ ผมมีวิดีโออธิบายอยู่อีกวิดีโอหนึ่งนะครับ ก็ไปลองเปิดดูได้นะครับ ผมแปะลิงก์เอาไว้นะครับ เกี่ยวกับ cross site scripting เลยนะครับ วิธีการป้องกัน cross site scripting เนี่ย วิธีที่แบบ basic ที่สุดที่ควรจะทำนั่นก็คือ sanitize ข้อมูลก่อนเข้า database นะครับ ก็คือไป clean มันก่อน ไปเอาสคริปต์ทั้งหมดออกที่แบบที่เราทำได้เนี่ย เอาออกไปให้หมด ให้เหมือนแต่ text เปล่าๆ ไม่มีสคริปต์แน่นอนเข้าไปใน database ของเรานะครับ อย่างที่สองคือก่อนที่เราจะเอาข้อมูลไป render นะครับ เราคิดว่าข้อมูลจาก user generated contents เนี่ยมันเป็น unsafe นะครับ unsafe เอช ที เอ็ม แอล นะครับ พอมันเป็น unsafe เนี่ยเราก็จะ escape ทุกอย่างทิ้งให้หมดเลยนะครับ เราจะไม่รัน เราจะไม่เอาสคริปต์อะไรมาแปะแล้วแบบอนุญาตให้มันรันได้นะครับ มันสมมติเราโพสโพสเครื่องหมายวงเล็บลงไปเนี่ย มันก็ต้องโชว์วงเล็บบนจอนะครับ ไม่เอาวงเล็บไปซ่อนเหมือนเป็น script tag นะครับ ไปลองดูได้ในวิดีโอ cross site scripting นะครับ อีกวิธีหนึ่งที่เราทำได้ก็คือเราใช้ CSP header นะครับ ซึ่ง CSP header เนี่ยมันจะลดการเกิด cross site scripting นะครับ แล้วก็จะมีการส่ง report ด้วยถ้ามีเกิด cross site scripting เกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้พูดถึง report ตัวนี้นะครับ ไปลอง search หาดูได้นะครับ report ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ วิธีการใช้นะครับ ต่อมานะครับก็คืออ่าเมื่อมันลด cross site scripting ได้เนี่ย เราต้องมาดูว่ามันลดยังไงนะครับ วิธีการที่เขาลดก็คือเขาไปกำหนดไว้เลยนะครับ ว่าโดเมนไหนบ้างที่อนุญาตให้รันสคริปต์หรือให้โหลด resource นะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นการโหลด การรัน การ connect เข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์หรือ connect ไปที่ site ไหนเนี่ย ถ้าเรากำหนด content security policy เสร็จปุ๊บเนี่ย ถ้าเรากำหนดไว้แล้วเบราว์เซอร์เนี่ยจะไม่อนุญาตนะครับ ให้ไป connect ที่อื่นนะครับ จะ connect ในที่ที่เราอนุญาตเท่านั้นนะครับ นี่คือกฎของ Content Security Policy นะครับ วิธีการกำหนดก็คือไปกำหนดใน response header นะครับ response header เนี่ยกำหนดแบบคำนี้เลยนะครับ แล้วก็มีคำว่า policy เนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนะครับ หรือว่าถ้าเราไม่สามารถแก้ header ได้นะครับ response header ได้เนี่ย ก็ไปใส่ใน meta tag ที่ head ก็ได้นะครับนะครับ ใส่ใน เอช ที เอ็ม แอล meta tag เลยครับ ใส่ไปปุ๊บอ่าเราก็ใส่ content policy แบบนี้นะครับ จะทำให้เกิด content security policy ขึ้นมาทันทีนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปที่ content ของโค้ดหรือว่า lab นะครับ ผมขอโฆษณาผมหนังสือผมนิดนึงนะครับ ก็คือหนังสือเกิดอยากจะเขียน API ด้วย Ruby on Rails นะครับ เป็นหนังสือพิมพ์สีทั้งเล่มนะครับ สอนเล่มเดียวจบนะครับ มี สองร้อย หน้านะครับ สอน REST JWT Redis Elasticsearch Delay Job นะครับ สามารถ support ผมได้นะครับ ก็ซื้อได้ที่ homepage นี้นะครับ หรือว่าจะไปที่ Shopee ก็ได้นะครับ ถ้าใครมีคำถามก็สอบถามได้ที่ Line at Kickstart นะครับ ขอบคุณครับ ต่อมาเรามาดู lab กันดีกว่าครับ ตัว lab ตัวนี้เนี่ยผมใช้ Express นะครับ เปิดพอร์ตไว้ที่พอร์ต สี่พัน นะครับ แล้วก็ response เอช ที เอ็ม แอล ออกมาตัวหนึ่งนะครับ ซึ่ง เอช ที เอ็ม แอล ตัวนี้เนี่ยจะ render คำว่า hello world นะครับ ซึ่งจะโหลดอีกอย่างหนึ่งก็คือโหลด JavaScript นะครับ โหลด jQuery มาจาก google เอ พี ไอ ดอท คอม นะครับ ซึ่งถ้าเราไปเปิด localhost สี่พัน ปุ๊บเนี่ย มันก็จะ render hello world ปกตินะครับ แล้วก็จะไปโหลด jQuery มา โหลดได้ปกตินะครับ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ implement CSP เลยนะครับ ถ้าเราเริ่ม implement CSP เมื่อไหร่เนี่ย ในกรณีนี้ผมไปเพิ่ม header นะครับ เพิ่ม header ก็คือใส่ content security policy ลงไปนะครับ บอกว่า default source เนี่ยเป็น self เท่านั้นนะครับ self เนี่ยก็หมายถึงว่า localhost สี่พัน เท่านั้นนะครับ สังเกตพอผมเปิด localhost สี่พัน ปุ๊บ มันจะส่ง content security policy กลับมานะครับใน response header นะครับ พอส่งกลับมาเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะพยายามไปโหลด jQuery นะครับ สังเกตเนี่ย jQuery มันขึ้นแดงละ เพราะว่าตอนที่ผมโหลดอันเนี้ยมันพยายามจะโหลด jQuery เลย ไอ้ตัวเนี้ยมันแดงเพราะอะไรนะครับ มันแดงเพราะว่ามันบล็อกโดย CSP นะครับ บล็อกโดย CSP ซึ่งถ้าเรากดเข้าไปดูเนี่ย มันจะไม่โหลดเลยนะครับ คือมันบล็อก คือมันจะไม่ make request ออกไปเลยนะครับ สาเหตุที่มันไม่ make request ออกไปเลย เพราะว่าเรา default source ไว้ที่ self เท่านั้นนะครับ ฉะนั้น JavaScript ทุกตัวเนี่ยจะต้องโหลดจาก localhost สี่พัน เท่านั้น การที่มันไปโหลดจาก ajax google เอ พี ไอ ดอท คอม เนี่ยโหลดไม่ได้นะครับ วิธีการทำให้มันโหลดได้ก็คือ เราก็ไปเพิ่มใน header นะครับ เพิ่ม เอช ที ที พี เอส เนี่ยใส่โดเมนที่เราต้องการไปโหลด JavaScript เพิ่มเข้าไป เมื่อเราใส่เข้าไปปุ๊บนะครับ ตัว response header ของ localhost ตัวเนี้ยนะครับ มันก็จะสั่งส่งกลับมาละว่าอนุญาตให้ไปโหลด JavaScript ที่นี้ได้นะนะครับ ซึ่งมันดันตรงกับของ jQuery นะครับ มันตรงกันนะครับ jQuery คือตัวนี้นะครับ มันดันตรงกัน พอมันตรงกันปุ๊บ มันก็โหลดได้นะครับ นั่นคือวิธีการไปโหลด JavaScript จากอีกที่หนึ่งนะครับ อนุญาตให้โหลดจากอีกที่หนึ่ง ฉะนั้นไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามนะครับ สมมติเอากรณีนี้กันคือ กรณีนี้ผมบอกว่าผมอนุญาตให้ self แล้วก็ให้ google เอ พี ไอ ดอท คอม ผมไปเปิดคอนโซลมาแล้วผมลอง ajax เลย ผม ajax ไปที่ geekstart dot io เนี่ย ผมก็จะ ajax ออกไปไม่ได้ครับ มันก็จะบอกว่า violate following content content security policy นะครับ ซึ่งอนุญาตให้ connect ได้แค่ สอง อย่างนี้เท่านั้นนะครับ connect ไปไม่ได้นะครับ พอ connect ไปไม่ได้ปุ๊บเนี่ย มันก็บอกเลยเนี่ย violate ถ้ามัน violate เราจะทำยังไง แล้วก็อาจจะต้องไปเพิ่ม policy สักอย่างดูนะครับ ลองไปเพิ่ม policy ดูได้ครับ ไม่ยากเลยนะครับ ก็เพิ่ม connect source นะครับ แล้วก็ใส่โดเมนนี้เข้าไปปุ๊บ มันก็จะ connect ได้เลยนะครับ ไปลองดูได้ ต่อมาเนี่ย ถ้าเราไม่มี remote source ล่ะ เช่น remote source คืออะไร remote source ก็คือ ยู อาร์ แอล ตัวนี้นะครับ แต่กรณีนี้เนี่ย มันดันกลายเป็น inline นะครับ inline ของ JavaScript พอมันเป็น inline JavaScript เนี่ย เราจะรันไม่ได้เหมือนกันนะครับ มันเป็นการบล็อกนะครับ ซึ่งวิธีการบล็อกเนี่ยก็คือเขาบอกว่าติด content security policy นะ แล้วก็ถ้าจะไม่บล็อกมันเนี่ย ต้องใส่คำว่า unsafe inline นะครับ unsafe inline นี่ก็คือให้รัน JavaScript ที่เป็น inline ทั้งหมดได้นะครับ แต่ว่ามันไม่ค่อย safe นะครับ คือมันก็ใช้ได้แหละ แต่ว่าอ่าถ้าเราจะใช้จริงๆเนี่ย มันมีวิธีหนึ่งที่ดีกว่านะครับ ก็คือใช้ SHA สองห้าหก นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัว SHA สองห้าหกเนี่ยมันใช้ยังไงนะครับ มันใช้ nonce ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าผมผมไม่เคยใช้ ผมใช้ SHA เดี๋ยวไปดูกันว่า SHA ใช้ยังไงนะครับ ใครอยากใช้ nonce ก็ความจริงมันไม่ยากนะครับ มันมีอ่ามันมีโค้ดให้ดูตัวอย่างอยู่ แต่ผมไม่ได้ใช้นะครับ ผมใช้ SHA เดี๋ยวมาดูกันว่า SHA ใช้ยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะต้องแยกนะครับว่า default source self เนี่ยก็คือทุกอย่างที่จะโหลดเนี่ยให้โหลดได้ของ self เท่านั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสคริปต์เนี่ยให้โหลดจาก self ได้ แล้วก็ให้โหลดจาก Google ได้นะครับ พอเราแยกออกมาเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะไปเอา console log test เนี่ยนะครับที่อยู่ใน inline JavaScript ตัวนี้นะครับ เป็น on click นะครับ ถ้าคลิกคำว่า hello world เนี่ยมันจะรัน JavaScript ตัวนี้นะครับ JavaScript ตัวนี้เนี่ยผมก็จะเอามาเปล่าๆเลย พอเอามาเปล่าๆเสร็จปุ๊บ ผมก็จะเอามา SHA สองห้าหก มันนะครับ แล้วก็เอาไป base หกสิบสี่ มันนะครับ ซึ่งวิธีการทำทั้งหมดก็คือผมก็ถ้าทำโดย command line นะครับ ก็คือ echo มัน แล้วก็ใช้ OpenSSL นะครับ SHA สองห้าหก ออกมานะครับ แล้วก็ไป base หกสิบสี่ มันนะครับ มันก็จะได้ออกมาอย่างนี้ นี่ ได้ออกมาอย่างนี้นะครับ พอเราได้ออกมาอย่างนี้เสร็จปุ๊บ เราก็จะเอาตัวนี้เนี่ยไปใส่ใน header นะครับ ก็คือใช้ SHA สองห้าหก ขีดด้วยนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ใส่ลงไปยาวๆ ใส่ไปใส่ไปเสร็จปุ๊บ มันก็จะยังรันไม่ได้นะครับ ถ้าเราจะให้มันรันได้ต้องใส่อย่างหนึ่งนะครับ คือ unsafe hashes นะครับ อนุญาตให้ใช้ unsafe hashes ได้ แล้วก็ให้ใช้ SHA สองห้าหก ตัวนี้นะครับ คราวนี้ถ้าเราไปเปิดเว็บนะครับ แล้วเราลองคลิก hello world ดูเนี่ย มันก็จะ log ได้ JavaScript ตัวที่เป็นตัวที่มันรันตัวนี้เนี่ย มันก็จะไม่ติด csp แล้วนะครับ เพราะว่าเราอนุญาตแล้วนะครับ ถ้าเราขี้เกียจไม่อยากทำหมดเนี่ย จริงๆ ผมพูดไปแล้วแหละว่าใช้ unsafe inline มันก็รันได้นะ แต่ว่ามันก็มีข้อเสียนะครับ ก็คือ JavaScript ประเภท inline เนี่ย ส่วนใหญ่มันก็มากับ cross site scripting ทั้งหลายเนี่ยแหละครับ แต่ว่าถ้าเราใช้ unsafe inline เนี่ย มันก็ยัง secure ดีกว่าไม่เคยใช้ดีกว่าไม่ใช้แล้วกันนะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย รีโมทตัวนี้มันก็ยิงไปที่อื่นไม่ได้นะครับ ส่วนใหญ่มันก็จะยิงได้แค่เว็บของตัวเราเองนะครับ ฉะนั้นเขาจะขโมยพวกโทเค็นขโมยคุกกี้ขโมยอะไรก็ตามมันก็จะยากขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเขาจะใช้ใช้ cross site scripting เพื่อทำอะไรกับเว็บเราเนี่ยเขาก็ยังทำได้อยู่นะครับ เพราะว่าเราอนุญาต self อยู่นะครับ อย่าลืม เราอนุญาต self อยู่ cross site scripting ก็จะ work กับ self นะครับ แต่จะไม่ work กับเว็บอื่นนะครับ แต่ว่าถ้าเราเกิดไปรีโมทเปิดรีโมทเว็บอื่นไว้แล้วก็เขาเห็นนะครับ แล้วก็เขาก็คงยิง cross site scripting ที่เว็บอื่นได้ด้วย unsafe inline ตัวนี้นะครับ เราได้ดูกันไปแล้วนะครับว่ามี default source นะครับ มี script source นะครับ จริงๆมันมีอย่างอื่นด้วยนะครับ มี image source มี style source มี font มี frame อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปสามารถไปไล่หาดูได้นะครับที่นี่นะครับ content security policy com นะครับ เรามาอธิบายกันก่อนว่า default source ใช้ทำอะไรนะครับ คือถ้าเราไม่ได้ตั้งอันอื่นๆไว้เลยนะครับ มันจะใช้อันนี้นะครับ จะใช้ default source นะครับ แต่ว่าถ้าเราไปตั้งไว้เนี่ย ถ้าเราไปตั้ง script source เอาไว้นะครับ default source จะถูกยกเลิกไปเลยครับ มันจะไม่ใช้นะครับ คือ script source พอตั้งปุ๊บ อะไรก็ตามที่เป็น script ทั้งหมดเนี่ย จะไม่ใช้ default source ละ แต่ image style font เนี่ยก็ยังใช้ default default อยู่นะครับ มีแต่ script เนี่ยที่จะไม่ใช้ default source แล้วนะครับ ฉะนั้นมันไม่เอา default source มาบวกกับ script source ให้นะครับ มันไม่บวกนะครับ script source ก็เป็น script อย่างเดียวนะครับ ตั้ง default อะไรไว้ก็ไม่เกี่ยวข้องแล้วนะครับ ถ้าเราไปตั้ง script ไว้นะครับ ฉะนั้นเมื่อเราตั้งนะครับ เราตั้ง default เสร็จปุ๊บ เราตั้ง script source แล้วเนี่ย เราก็ควรไปมองนะครับว่า image style font อะไรพวกเนี้ย เราควรจะไปตั้งที่ไหนบ้างนะครับ เพื่อให้ป้องกัน cross site scripting กับเว็บเราให้มากที่สุดนะครับ ถ้าเราห่วงเรื่อง security นะครับ ก็สำหรับวิดีโอวันนี้นะครับ ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบวิดีโอ content แบบนี้ก็ฝากกด subscribe like share หน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ